ทุกวันนี้สิ่งแวดล้อมนั้นเปลี่ยนแปลงไปมากไทยและในแถบภูมิภาคนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องสุขภาพคงจะต้องเริ่มดูแลกันตั้งแต่วันนี้ค่ะ การจัดทำโครงการเสวนาภาษาแอโรบิกนั้นไม่ได้หมายความว่าเรามานั่งคุยกัน แต่เป็นการลงมือทำจริง ๆ ซึ่งทางคุณพูนผลอัศวะเหมนั้นก็สนับสนุนทางด้านกีฬามาโดยตลอด และมองว่าชาวสมุทรปราการต้องให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพมากยิ่งขึ้น วัตถุประสงค์ที่จัดทำโครงการนี้ขึ้นมานั้นก็เพื่อ 1. ให้พี่น้องชาวสมุทรปราการได้มีโอกาสออกกำลังกาย และมีสถานที่ออกกำลังกาย 2. ส่งเสริมการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ 3. พัฒนาความสัมพันธ์ของบุคคลในชุมชน 4. ส่งเสริมให้ประชาชนนั้นรักการออกกำลังกาย ห่างไกลยาเสพติด ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเยาวชน 5. การได้รับความรู้และวิธีการออกกำลังกายอย่างถูกวิธีจากผู้เชี่ยวชาญ โครงการนี้จึงเป็นส่วนหนึ่งที่จะผลักดันและเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเยาวชน ผู้ใหญ่ก็สามารถที่จะร่วมกิจกรรมกันได้หมด คุณพูนผลเองจึงอยากให้ชาวสมุทรปราการนั้นหันมารักตัวเองมากยิ่งขึ้น ดูแลสุขภาพมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะแอโรบิกที่ทุกคนสามารถออกกำลังกายได้ง่าย สนุก และได้ทุกเวลาทุกสถานที่ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะต้องมีอุปกรณ์ สนาม หรืออะไรก็ตามแต่เพียงแค่มารวมกลุ่มกันก็สร้างความสนุกสนานได้แล้ว ถือได้ว่าเป็นการลงทุนลงแรงเพื่อตัวเราเอง และได้กำไรเป็นสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ โครงการเสวนาภาษาแอโรบิกนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์พร้อมกับทำให้พี่น้องชาวสมุทรปราการมีความสุข ถ้าหากสุขภาพกายดีแล้ว สุขภาพจิตที่ดีก็จะตามมา คุณพูนผลอัศวะเหม และทางสมาคมกีฬาจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมที่จะผลักดันโครงการนี้ให้มีต่อไปเรื่อยๆ เพื่อทุกคนชาวสมุทรปราการ
สวัสดีค่ะครูแอ๊วค่ะ หรือนงรักพิสมัยรมนะคะ ผู้นำการออกกำลังกายครูแอ๊วรับเป็นวิทยากรอบรมผู้นำเต้นแอโรบิกนะคะ รวมถึงเป็นผู้นำเต้นแอโรบิกอิสระด้วยค่ะนะคะต้นขาด้านหลัง นะคะซึ่งเราจะต้อง มีการยืดเหยียดตลอดเวลากล้ามเนื้อน่องนะคะสำคัญมากๆ อย่าลืมนะคะทุกครั้งที่ทำการเต้นออกกำลังกาย ไม่ว่าช่วงแรกก่อนเต้นหรือว่าช่วงท้าย จะต้องทำการยืดเหยียดกล้ามเนื้อมัดหลักๆส่วนนี้เสมอค่ะ ครูแอ๊วคิดว่าผู้นำเนี่ยเป็นหลักที่สำคัญมากๆนะคะ สมาชิกจะมีความสนุกสนานหรือไม่อยู่ที่ผู้นำเต้น เพราะว่าผู้นำเต้นเนี่ยจะต้องมีทักษะ มีความรู้ในการที่จะเลือกท่าที่เหมาะสมให้เข้ากับกลุ่มเป้าหมายหรือกลุ่มสมาชิกของเรา เพราะอย่าลืมว่าแต่ละลานแต่ละสถานที่สมาชิกจะมีทักษะการเต้นที่ไม่เหมือนกัน ไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาเข้าสู่ช่วงที่เราจะลองมาสาธิตดูท่าเต้นแอโรบิกแบบง่ายๆนะคะ อย่าลืมนะคะว่าการเต้นแอโรบิกหลักสำคัญก็คือเราจะต้องไม่กระตุก ไม่สะบัด ไม่กระชากเด็ดขาดนะคะ แล้วก็อย่าลืมหายใจเข้าออกตลอดเวลาด้วยนะคะ พร้อมหรือยังคะ ตุ้มตาม เตือน โอเคค่ะ เราพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 3 8 7 6 5 4 3 2 เปลี่ยนแขน up 1 2 3 4 5 6 7 8 3 8 7 6 5 4 3 2 butterfly ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 3 8 7 6 5 4 3 2 แขนขึ้นฮึบ1 2 3 4 5 6 7 8 3 8 7 6 5 4 3 2 1 เราเริ่มเข้าสู่ช่วงท่านี้เราเรียกว่า side to side นะคะ ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ พับแขนค่ะฮึบฮึบเอาใหม่ค่ะนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 3 8 7 6 5 4 3 2 ทีนี้แขนขึ้นบิดตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 8 7 6 5 4 3 2 แขนขึ้นบนมาไปเรื่อยๆค่ะ ขอนับนะคะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 3 8 7 6 5 4 3 ขอแขนลงไบเซปอีกครั้งหนึ่งฮึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบ